สวัสดีนะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็จะพาทุกๆคนนะครับมาดูบอนที่ เขาด่างแปลกๆนะครับ ซึ่งจะพาดูจากด้านหลังใบก่อนแล้วกันนะครับ ลักษณะความด่างของเขา เป็นลายเส้นที่โหดนะครับ ซึ่งต้นนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะฮะ แต่ว่า เพิ่งจะเคยเห็นนะครับที่เป็นด่างลักษณะแบบนี้นะฮะ ด้านหลังใบนะครับ แล้วก็จะมี จุดด่างนะครับ หลายจุด นี่คือให้ดูด้านหลังใบก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนลักษณะก้านนะครับก็จะมี เส้นรอยด่างนะครับ เดี๋ยวจะพาอ้อมไปดูด้านหน้าครับ นี่คือเป็นบอนนาที่ ผมเก็บมานะครับ หลายๆต้นก็จะเป็นด่างลักษณะ ใบแบบนี้ มีรอยด่างทุกๆใบนะครับ มีรอยด่างทุกๆใบ แต่ว่าเขาจะด่างน้อยนะครับ แต่ว่าใบนี้เนี่ยจะด่างแปลกที่สุดนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูใบพี่เขา นี่ครับใบพี่เขา ใบพี่เขาก็จะมี จุดด่างขาวด่างเหลืองนะครับ หนึ่งใบ อันนี้ก็เป็นใบที่สองครับ ใบที่สองก็จะด่าง เกือบจะเต็มใบนะครับ แต่ว่าเป็น ด่างดาวกระจายนะฮะ มา มาดูกันครับ นี่ ดูจากด้านหน้าครับ มันสวยงามจนน่ากลัวนะฮะ แล้วก็จะมีรอยด่างที่หูครับ เป็นด่างขาวนะฮะ ดูครับ พามาชมบอนแปลกนะครับวันนี้ ส่วนลักษณะก้าน ก็จะมี รอยด่างเป็นเส้นอยู่นะครับ เป็นเส้นเป็นสีขาว แล้วก็นี่คือ เป็นต้นลูกของเขานะครับ เก็บไว้ลุ้นนะฮะเนี่ยแต่ละก้านนะครับ ก็จะด่างลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนก้านของเขาก็จะเป็นด่างแบบนี้ โอเคก็พามาชมบอนแปลกนะครับ แปลกดีเหมือนกันต้นนี้จะเป็นก้านสีแดงนะฮะ ทุกต้นเนี่ยจะเป็นก้านสีเขียวหมดเลย ส่วนมีก้านนี้ จะออกมาเป็นสีแดงนะครับก็ เป็นลูกของเขานี่แหละนะครับ โอ้ด้านหลังใบนี้ด่างเยอะนะ บรรยากาศครับ ใน ตอนกลางวัน เพิ่งจะเบ่งบานเต็มที่นะครับก็พามาชมนี่แหละ ท่ามกลางแสงแดด ความร้อนครับ บอนด่างแปลกนะฮะ โอเคครับ ลากันไปก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวต้องรอลุ้นใบต่อไปครับว่าเขาจะขึ้นมาแบบไหน คลิปคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ